ศิริพร อำไพพงษ์หลังหย่าสามียกบ้านรถให้สิบล้านไม่เอาแม้สินสอดสักบาทออกมาเปิดใจหลังผ่านมรสุมลูกใหญ่ในชีวิตสำหรับศิริพร อำไพพงษ์หลังจากที่ได้ยุติความสัมพันธ์กับอดีตสามีโก้เพราะเจอปัญหาเรื่องชู้สาวภายในครอบครัวเมื่อออนลูกสาวบุญธรรมกับอดีตสามีแอบมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกันในขณะที่อีกฝ่ายยังคงปฏิเสธก่อนที่สุดท้ายศิริพรและอดีตสามีจะยุติความสัมพันธ์กันโดยทั้งคู่นั้นได้แบ่งสมบัติกันลงตัวล่าสุดพี่นางได้ออกมาอัปเดตชีวิตเปิดใจผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์กับมรสุมชีวิตที่ผ่านมาหนักสุดที่เคยเจอมาเรื่องราวที่เป็นข่าวตอนนี้ความรู้สึกพี่นางเป็นยังไงบ้างพี่นางอาจจะแตกต่างกับคนอื่นพี่นางคิดว่าเป็นเรื่องธรรมชาติทุกคนต้องเจอจะเจอมากเจอน้อยเท่านั้นเองพี่เฉยๆกับข่าวที่ผ่านมาถือเป็นมรสุมหนักที่สุดในชีวิตไหมถ้าพูดไปแล้วก็หนักที่สุดเพราะพี่นางเป็นนักร้องที่ไม่มีข่าวไม่ได้ว่าตัวเองดีเลิศแต่พี่นางไม่ได้ด่างพร้อยในการเป็นนักร้องพี่นางก็อยู่เรียบๆทำบุญกับพี่น้องข่าวแบบนี้บางคนก็มีบางคนก็ไม่มีแต่พี่นางกว่าจะมีก็นานเหมือนกันก็เลยคิดว่าเป็นเรื่องธรรมชาติแล้วกันพี่นางใช้เวลาทำใจก้าวผ่านเรื่องราวเหล่านี้นานไหมไม่นานนะคะเพราะกำลังใจเยอะเราก็เลยเฉยๆตอนนั้นที่เจอมรสุมอยู่คนเดียวมีร้องไห้ไหมมีปรึกษาอะไรเยอะไหมไม่มีพูดเรื่องจริงเลยนะไม่รู้จะไปร้องไห้ทำไมให้เสียน้ำตาแล้วทำไมพี่นางถึงเลือกไม่เก็บสมบัติไว้เลยถ้าเป็นคนอื่นเขาคงจะเรื่องมากคงจะแบบโอ้โหยุ่งเลยซึ่งพี่นางเป็นนักร้องมานานแล้วมีทรัพย์สินที่อยู่อุดรอยู่แล้วมีบ้านหลายหลังมีรถหลายคันแต่พอมันนานเข้าเราเริ่มอายุมากไปเราไม่ได้ยึดติดเดินหน้าต่อไปคนใกล้ชิดบอกว่าพี่นางยกทรัพย์สินทั้งหมดให้เขาหมดเลยแค่ในกรุงเทพมีบ้านมีรถแค่นั้นหลักๆพี่นางจะอยู่อุดรซะมากกว่าพอจะบอกได้ไหมว่ามูลค่าทรัพย์สินที่ยกให้เท่าไหร่เยอะอยู่เฉพาะพี่นางซื้อบ้านสองหลังตอนนั้นก็ เจ็ดจุดห้า ล้านแล้วก็รถอีกซื้อสดหมดรถเบนซ์ฮุนไดบ้านซื้อสดหมดพี่นางไม่เคยมีหนี้ติดตัวน่าจะสิบกว่าล้านพอยกสมบัติให้หมดในใจของเราก็อโหสิกรรมให้หมดเลยขอขอบคุณข้อมูลจาก โซเชียลนิวอัปเดต ดอท คอม ขอบคุณค่ะ